สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ปุ๊กนะครับผม สวัสดีเด็กอ้วนครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีในช่วงเช้านะครับผม พี่ควานก็กลับมาจากตัดหญ้านะครับ แล้วก็ทำความสะอาดหลักนะครับผม ทำความสะอาดหลักบริเวณรอบที่น้องช้างพักนะครับผม ก็โยนหญ้าให้น้องช้างกินนะครับ สวัสดีในช่วงเช้าๆนะครับผม ก็7 โมงแล้วครับผม ไปตื่นไปตัดหญ้าตอนตี 5นะครับ ประมาณตี 5เกือบ6 โมงนะครับผม พากันได้ออกไปนะครับ ออกตื่นเตรียมตัวนะครับผม ประมาณตี 5นะครับ มาแล้ว สวัสดีน้องนานะครับผม สวัสดีนะครับ อ้วน วันนี้ก็มีเวลานะครับผม วันนี้อ้วนนะครับผมเป็นคิวสุดท้ายนะครับผม คิวบ๊วยนะครับ ก็ล้าง เราอาจจะล้างน้องช้างได้ช้าหน่อยนะครับผม ช้า ให้เขาคิวแรกนะครับ เขาล้างก่อนครับ ถอย สวัสดีนะครับผม เข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับ คิดถึงฉันละสิถึงได้มานะครับผม คิดถึงทุกท่านเลยนะครับผม คิดถึงทุกๆคนเลยนะครับ น้องนาก็บ่นหลายวันแล้วนะครับผม น้องนาบ่นคิดถึงนะครับผม นู่นนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นพี่ดาวนะครับผม พี่ควานนเรศก็ทำความสะอาดหลักนะครับ ก็พี่ควานหลายท่านก็พากันไปตัดหญ้าอยู่นะครับผม พากันไปตัดหญ้านะครับ ก็บางท่านก็ยังไม่มานะครับผม บางท่านก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็มาแล้วก็ทำความสะอาดหลัก บริเวณที่น้องช้างได้หลับได้นอนนะครับผม ที่น้องช้างกินนะครับ ก็หลายท่านก็ล้างน้องช้าง ล้างช้างแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มแต่งตัวแล้วนะครับผม คิวแรกๆนะครับ ก็เริ่มแต่งตัวแล้วนะครับ แม้พูดกลบเกลื่อนคิดถึงคนสวยก็บอกตรงๆครับผม ครับน้องนานะครับ ไม่ยอมเลยจริงๆนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นพี่ดาวนะครับผมนู่นนะครับพี่ดาว อ้วนนะครับผมอ้วนจะอยู่สูงสุดเลยนะครับผม อ้วนจะอยู่แบบสูงกว่าเพื่อนนะครับนอกนั้นก็จะเป็นอยู่ข้างล่างนู่นนะครับผมช้างหลายเชือกเขาก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ เคยยอมพี่ชายคนที่สามอยู่ตีนะครับผมครับผมเชื่อนะครับน้องนานะครับผม อ้วนอ้วนขอกินอีกแล้วอ้วน โยนให้เมื่อกี้นะครับผมหมดอีกแล้วนะครับ ครับผมเร็ว เดี๋ยว พี่โอมงายาวขึ้นบ้างยังนะครับผมยังนะครับน้องนานะครับผมยังไม่มีเวลานะครับผมไปซื้อที่หุ้มเลยนะครับผมแล้วก็ยางนะครับผมยางที่เราเคยใส่เมื่อก่อนนะครับก็ ไม่ได้เอามานะครับผม เดี๋ยวพาไปดูพี่ดาวนะครับผมพี่ดาวเมื่อวานนะครับ เมื่อวานขี้ไก่ไหลนะครับเมื่อวาน พี่ดาวขี้ไก่ไหลนะครับ ขี้ไก่ไหลเยอะมากนะครับผมพี่ควานอาเรศกลัวอย่างเดียวนะครับผมกลัวจะตกงานนะครับผมเมื่อวานนะครับ วันนี้ขี้ไก่ไหลไหมพี่ควาน วันนี้ไม่ไหลนะครับวันนี้ เมื่อวานไหลฝั่งขวานะครับผมไหลฝั่งขวาไหลฝั่งนี้นะครับผมอ้าว นะครับผมหน้าตาบวมเบ่งเลยนะครับผมอ้าวไหลฝั่งขวานะครับผมไหลฝั่งนี้นะครับผม วันนี้ไม่ไหลนะครับเดี๋ยวต้องรอดูตอนอาบน้ำเสร็จนะครับผมว่า จะยังไหลอยู่อีกไหมนะครับ พี่ดาว ได้ข่าวว่าวันก่อนมีไอติ๊กมาตีใช่นะครับผมใช่นะครับ วันก่อน ไอติ๊กมานะครับ ควานก็ทำความสะอาดหลักนะครับผม เดี๋ยวให้พี่ดาวก่อน ดีครับเร็ว เสียง นะครับ เมื่อวานนะครับผม พี่ควาญนเรศนะครับผม บ่นทั้งวันเลยนะครับ ว่าจะตกงานหรือเปล่าเนาะนะครับ กำลังได้งานดีนะครับผม กำลังได้ทำงานนะครับ มาตกมันอีก แย่เลยนะครับทีนี้ มะดาวหล่อคักอีหลีนะครับผม ครับผม มะดาวมีแต่คนหล่อๆ นะครับผม มะออมทองนี่ขี้ฮ้ายผู้เดียวนะครับ ช้างอยู่นี่มีทั้งหมด 12 เชือกนะครับผม อยู่ที่นี่นะครับผม มี 12 เชือกนะครับผม นู่นนะครับ นี่ก็พี่ดาว แล้วก็ส่วนมากจะอยู่โซนข้างล่างนู้นนะครับผม นะครับ โซนข้างล่าง ก็จะมีพ่อใหญ่เด่นชัยนะครับผม จะอยู่ติดกับออมทองนะครับผม พ่อใหญ่เด่นชัยก็ตกมันนะครับผม ตกมัน เอามาทั้งตกมันเลยนะครับผม แต่ยังไม่ได้ทำงานนะครับผม ไอเรศ ไอเจด ว่าคิดถึง ครับผม ไอเรศนะครับผม ไอเรศ ไอเจด ว่าคิดถึงนะครับผม พี่เรศ พี่เจดคิดถึง คิดถึงก็มาหานะครับผม คิดถึงก็มาหานะครับผม ไม่ไกลกันนะครับ ประมาณ 60 กิโลนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาไลฟ์นานนะครับผม เพราะว่าอีกสักพักนะครับผมก็จะพาน้องช้างนะครับผมอาบน้ำ เริ่มแต่งตัวนะครับผม เริ่มสแตนด์บายทำงานนะครับผม ทำงาน เพราะว่าอยู่ที่นี่นะครับ ลูกค้าบางครั้งก็จะมาเช้านะครับผม มาตอนเช้า บางทีแบบเรายังไม่ได้ตั้งตัวนะครับ บางทีแบบเรายังไม่ได้อาบน้ำนะครับผม อาบน้ำน้องช้างเสร็จแล้วนะครับผม แต่ควาญยังไม่ได้อาบน้ำ ควาญยังไม่ได้กินข้าวนะครับผม ลูกค้ามานะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผม แล้วก็ไปรับน้องช้างก่อน โอ้ ไปรับลูกค้าก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาอาบน้ำนะครับผม ลูกค้ามาแล้วก็จะเว้นเวลาพักนะครับผม ประมาณเที่ยงนะครับผม เที่ยง ลูกค้าจะมาช่วงเช้านะครับผม ช่วงเที่ยงๆ ไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับผม ก็จะมีพัก มีเวลาพักนะครับผม ไปรับพ่อใหญ่มาอยู่ด้วยโลดนะครับผม เขาปิดรับแล้วนะครับ น้องหนานะครับผม เขาปิดรับเมื่อวันที่ 15 นะครับผม ปิดรับวันที่ 15 นะครับผม ตอนแรกอยู่ที่นี่มีทั้งหมด 8 เชือกนะครับผม8 เชือกมีทั้งหมด8 เชือกนะครับผมแล้วก็ วันที่15นะครับผมมาทีเดียวเลย4 เชือกนะครับผมมาทีเดียว4 เชือก4 เชือกก็จะมีพ่อเด่นชัยนาซาแล้วก็ขวัญชัย เด่นชัยนาซาขวัญชัยแล้วก็พลายจัมโบ้นะครับผม ก็พลายจัมโบ้ก็มาทำงานได้2 วันนะครับทำงานได้3 วันนะครับผมตกมันนะครับผมแล้วก็พลายเด่นชัยก็ตกมันยังไม่ได้ทำงานนะครับก็ ขนมาทั้งตกมันเลยนะครับผมเอามาทั้งตกมันเลยนะครับ ขวัญชัยนะครับผมหน้าตาจะเหมือนอมทองเลยนะครับผมนี่นะครับผม เป็นฝั่งนี้นะครับผมเป็นเชือกนี้นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับผมซูมได้ไหมเนาะนะครับผมนี่นะครับผม จะหน้าตาจะเหมือนกันนะครับผมแต่พลายเด่นชัยจะเป็นพี่น้องออมทองนะครับผม เป็นพี่นะครับน้องออมทองก็จะเป็นน้องนะครับน้องออมทอง10 ปีนะครับเด่นชัยก็อยู่ประมาณ12-13 ปีรุ่นเดียวกันกับพี่ดาวนะครับ ปล่อยให้เหงาไปโลดนะครับผมครับผม ดูอ้วนอ้วนอ้วนกวักแล้วอ้วน ดูครับอ้วนกวักหิวกินนะครับผมกวักกวักอย่างเดียวเลย ย้อนแสงนะครับผมย้อนแสงนะครับ ได้กี่เที่ยวละเมื่อวานนะครับผมทุกวันนี้สตาร์ทอยู่ที่6นะครับผม5 เที่ยว6 เที่ยวนะครับผมแล้วแต่วันนะครับผมแล้วแต่วัน ก็จะไม่เกินนี้นะครับผมประมาณ5 เที่ยว6 เที่ยวนะครับผมต่อเชือกนะครับ เพราะว่าเขามีอยู่2 สวนนะครับผมอีกสวนหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับผมอีกสวนหนึ่งก็อยู่ข้างล่าง สวนข้างล่างนี่จะเป็นสวนเปิดใหม่นะผมที่ น้องออมทองอยู่นะครับผมสวนที่พวกเราที่เราอยู่ตอนนี้นะครับผมจะเป็นสวนข้างล่างนะครับผมส่วนข้างบนนะครับผมก็จะมีทั้งหมด12 เชือกโอ้ยมีทั้งหมด17 เชือกนะครับผมสวนข้างบนนะครับ กินหญ้าเร็วเหมือนกันนะครับอ้วนนี่ นี่นะครับผมเป็นหญ้าที่เราตัดมาเมื่อ เช้านะครับผมก็จะเก็บไว้ให้น้องช้างกินนะครับผม นั่งช้างคนละเท่าไหร่นะผมนั่งช้างผมได้ข่าวมาว่าน่าจะคนละ600นะครับผมครึ่งชั่วโมงนะครับผมครึ่งชั่วโมงนั่งครึ่งชั่วโมงนะครับก็ คนละ600นะครับผม ต่างชาติก็ราคาเดียวกันคนไทยก็ราคาเดียวกันนะครับผม600 บาทนะครับ ตุมุน่ะ นู่นน้องเตี้ยนู่น เตรียมเรดนู่น นี่ น้องจะแก้เกิดหน่อย อันนี้ทมละปีอันนี้ทมละปี เขามัดเด็กเขามาจากดอกมาเลย มีอยู่เชือกหนึ่งเหมือนโอมมาก เหมือนยันงาไปเจอมาใน TikTok นะครับผมนี่นะครับผม พลายเด่นชัยนะครับผมโอ้พลายขวัญชัยนะครับผมนู่นนะครับผมอยู่ข้างหลังนู่นนะครับนี่นะครับเชือกนี้นะครับผม ยืนคู่กันนี่ว่าเหมือนกันเลยนะครับผมว่าเหมือนกันแต่อ้วนงาจะสั้นกว่านะครับอ้วนงาจะสั้นกว่าและอ้วนก็จะหนากว่านะครับผมแต่ หน้าตาอะไรนี่คือจะเหมือนกันเลยนะครับผมเหมือนกันการทะเลน แบบทะเลนอะไรเงี้ยจะเหมือนกันเลยนะครับผมหน้าตาเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับผมเดี๋ยวไปได้หรือเปล่าเนาะนะครับ บางคนนะครับผมบางคนเขาจะหลงเลยนะครับผม ว่าใช่อมทองไหมนะครับผมบางคนนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับเชือกนี้นะครับผมแต่งาเขาก็จะยาวกว่านะครับงา นี่นะครับ นี่นะครับน้องนานะครับ เจอทีแรกนึกว่าโอม ช่องชื่อว่า พ่องาทองอะไรนี่แหละอ๋อนะครับผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแต่เชือก นี้ชื่อพลายขวัญชัยนะครับผม พังนาซ่าพลายขวัญชัยนะครับผมถ้าใน TikTok นะครับนี่นะครับผม ถ้ายืนคู่กันนี่จะเหมือนกันเลยนะครับผม หน้าตาเนี่ยจะเหมือนอ้วนเลยนะครับ แต่อ้วนแก้มจะใหญ่กว่านี้นะครับอ้วน นี่นะครับผม หน้าตา เฟดนะครับผมเฟด พี่คอนนเรศจะพาไปอาบน้ำแล้วนะครับพี่คอนนเรศ ต่อไปก็จะเป็นอมทองนะ เฟดคนละฝานะครับผมใช่นะครับน้องหนานะครับผมดูครับดูหน้าตาอ้วน แต่โอมโลกว่านะครับผมน้องหนาพูดถูกนะครับผมใช่นะครับผมควานก็โลกว่านะครับผม ควาน นี่ก็จะเป็นพลาย เด่นชัยนะครับผมพลายเด่นชัยเป็นช้าง ของหมู่บ้านผมเองนะครับผมอยู่บ้านด้วยกันเลยอยู่อำเภอบ้านด่านด้วยกันนะครับผมช้างบุรีรัมย์นะครับผมเด่นชัยตกมันนะครับผมตกมัน นี่นะครับผม นี่นะครับพลายเด่นชัยนะครับผม ก็ตกมันก็ดีนะครับผม แต่ไม่ได้ยังตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานนะครับแต่ ควานก็สามารถเข้าเก็บ ขยะเก็บมูลถ่ายของน้องช้างได้นะครับของช้างได้นะครับผมพลายเด่นชัยก็อายุเท่าไหร่นะ ควาน ประมาณเท่าไหร่นะครับ ประมาณราวๆ50นะครับผมนี่นะครับผมเป็นควานนะครับผมเป็นเพื่อนของผมเองเลยนะครับผมเป็นเพื่อนของผมเองรู้จักกันมาแต่สมัยเรียนนะครับนี่นะครับ ก็ พาเขามาอยู่ด้วยนะครับผมพาเขามาอยู่ด้วยนะครับก็ ผมก็ไปช่วยขนมานะครับผมไปช่วยขนย้ายมาวันนั้นนะครับผมวันที่ตกมันนะครับผม ตกมันก็ย้ายขึ้นรถมานะครับเพราะว่าเขาบอกว่า จะตกมันก็ไม่เป็นอะไรนะผมถ้าสามารถขนย้ายมาได้นะผมก็จะยังรับเหมือนเดิมแต่ยังไม่ได้คะแนนเงินเดือนนะครับผมแต่ ก็ถ้าหายตกมันตอนไหนทำงานให้ผมได้ตอนไหนก็ค่อยได้คะแนนเงินเดือนนะครับผมนี่ รุ่นพ่อใหญ่ไหมใช่นะครับผม ฮะ
นี่แล้ว
พี่ดาว เอา นิ่ง นิ่ง เอาพี่ดาวนะครับผม
มาแล้ว
ไปเลย ไปเลย เอา นิ่ง
แต่ละมือแต่ละเว้นนี่ลูกวิชากังฟูแห่งนี้ไหน
คอยเป็นจอมยุทธเด้เนาะ
แต่ละมือแต่ละเว้น
พี่ดาวนะครับพี่ดาว พี่ดาวไปอาบน้ำแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปจะเป็นน้องออมทองนะครับต่อไป พี่ดาวไม่ให้พี่คอนเรศจับนะครับ เสียวนะครับผมเสียวไม่ให้จับแต่ยังดีนะครับผมที่ให้ผมจับนะครับยังดีที่ไม่ให้ผมจับ
ปักเข้าไป
พอกับลูกพอๆกันครับผมใช่นะครับน้องนานะครับผม
มันห้าวเนาะ
พี่ดาวห้าวนะครับพี่ดาวห้าวอยู่นี่ขี้ไก่ออกนะครับอยู่นี่นะครับผม
ดีใจเลยต้อนรับพี่ดอก
ยินดีต้อนรับบ่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บริษัทโบน้ำมันนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผม อยู่ทุกสเล้งเลยจ้ำ สเล้งครูขึ้นไหน ขึ้นไหน บนก็ยังดีนะครับผมตอนเช้า ก็จะมีร่มนะครับผมจะมีร่มถึงตรงนี้เลยนะครับผมพอตอนบ่ายก็จะเป็นร่มมะพร้าว นะผมก็จะมาตกอยู่ตรงน้องออมทองพอดีนะครับผมพี่กิ๊กได้ทำงานยังนะครับผมว่าจะให้ทำงานตอน หลังเดือนเมษานะผมเมษา ตอนเดือนเมษา ผมได้กลับบ้านนะผมจะกลับบ้านนะครับก็ ว่าจะยังไม่ให้แม่ควานทำงานนะผมกลัวจะลางานกลับบ้านไม่ได้นะผมก็เพราะว่าได้ยินข่าวๆมาว่า น้องชายตัวเองนะครับผมน้องชายแท้ๆน่าจะบวชนะครับผมน่าจะได้บวชนะครับก็เลยยังไม่กล้าให้แม่ควานทำงานนะครับผมกลัวจะลากลับบ้านไม่ได้นะครับผม ว่าตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพราะว่าไม่มีวันหยุดนะครับผม ถ้ายิ่งวันหยุดนะครับผมยิ่งวันหยุดก็ยิ่งจะลายากนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่เกลียวนะครับเดี๋ยววันหลังจะอยู่ให้ไลฟ์ติ๊กจะยุให้ไลฟ์ TikTok นะผมครับผมน้องนานะครับผม สวัสดีครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับผม อ้วนโอมนะครับผม ไปดูพี่ดาวนะครับไปดูพี่ดาวอาบน้ำนะครับ พี่ดาวก็กำลังอาบน้ำนะผมอาบน้ำก็ที่อาบน้ำช้างนะผมเขายังทำไม่เสร็จนะครับผมยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็ ยังมี แบบ เขาเรียกว่าแบบช่างก็ยังไม่ว่างนะผมช่างยังไม่ว่างนะครับ สบายดีบอคาสบายดีบอล่ะสบายดีนะครับผมสบายดีนะครับผมอยู่นี่เพื่อนฝูงเยอะมากนะครับผมเพื่อนฝูงนะครับผมแล้วก็ มีเพื่อนนะครับผมสมัยเรียนนะผมก็มาอยู่ด้วยกันนะผมพาช้างมาอยู่ด้วยกันนะผมเป็นเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันนะครับดูพี่ดาวนะครับพี่ดาวอาบน้ำ ช้างหลายๆเชือกนะครับผมก็เริ่มทยอยกันอาบน้ำแล้วนะครับ ทยอยอาบน้ำแต่งตัวนะครับผม จะมีที่ล้างที่อาบน้ำน้องช้าง3จุดนะครับผม3จุด ก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่3นะผมเป็นจุดข้างบนนะครับผมน้ำไม่ค่อยไหลสักเท่าไหร่นะครับผม แต่สงสารไอจีดนะผมใช่นะครับน้องนานะครับผม อาบน้ำแต่เช้านะผมใช่นะครับผมอาบน้ำแต่เช้านะครับผมแต่ ของเรานะผมจะเป็นคิวสุดท้ายนะผมก็จะอาบน้ำไว้นะครับผมยังไม่ได้แต่งตัวน้องช้างนะครับผมก็จะอาบน้ำไว้ ก็ แค่อาบน้ำอาบอะไรไว้นะครับผม
มาเนี่ย
เปิดแล้วครับ เปิดแล้วปะ เปิดแล้ว เปิดแล้ว น้องนาบอกบ่นทุกวันว่าเหงานะครับผม ครับผม บ่นทุกวันนะครับผม แต่พามานะผมไม่มานะครับ งงเหมือนกันนะครับผม รู้ว่าเหงา รู้ว่าไม่มีแขกนะครับผม แต่พามาไม่มานะครับ ก็มีหลายสวนนะครับผมที่รับน้องช้างนะผม ก็เขาติดต่อไปแกก็ไม่มานะครับผม แกก็ไม่มา พี่กิ๊กอยู่ไหน คิดถึงจังเลยนะผม อยู่บ้านนะครับผม ได้รีบชวนมาบ้าง มาปางนี้แน่นะผม ปางนี้ปิดรับแล้วนะครับผม ปิดรับเมื่อวันที่ 15 นะครับผม ครับ รอปีหน้านะครับ ทีนี้นะครับผม รอแค่ช้างออกนะครับผม รอถ้ามีช้างเชือกไหนออกนะครับผม เขาก็จะเปิดรับนะครับ แต่น่าจะช่วงนี้น่าจะยังนะครับผม เพราะว่าลูกค้าก็แบบไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะผม พอได้ขนนะครับผม วันละ 5-6 เที่ยวนะครับผม 5-6 เที่ยวนี่ก็ตีๆไปรวมๆไปก็เป็นทั้งวันนะครับผม ทั้งวันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราเป็นแขกครึ่งชั่วโมงนะครับผม เที่ยวหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ คือควานจีดนะผมพามาตอนแรกไม่มานะครับผม คอยอยากจะฮุบพี่ชายคนที่สองคอยมากนะครับผม ครับผม
มานี่ อ้าว ใต้น้ำมาแล้ว
ครับผม นี่ก็จะเป็นพังนาซ่านะผม พังนาซ่า ช้างเชือก ช้างตัวเมียนะผม ใหญ่กว่าตัวผู้ที่นี่เลยนะครับผม ใหญ่กว่าเขาหมดเลยนะครับ อยู่นี่นะครับผม สูงกว่าช้างทุกเชือกเลยนะครับ ช้างเชือกนี้นะครับผม เป็นช้างเพศเมียนะครับ มีจักเชือกแถวนี้นะครับผม มีทั้งหมด 12 เชือกนะครับผม 12 เชือกทำงาน 10 เชือกนะครับผมอยู่ที่นี่นะครับผมอีก 2 เชือกตกมันนะครับผมเปิดบ่อน้ำมันนะครับผมนู่นนะครับผมพลายจัมโบ้นะครับที่โยกหัวนะครับผมก็ตกมันนะครับผมทำงานได้ 2 วันนะครับทำงานได้ 2 วันแล้วก็ตกมันนะครับผมแล้วก็พ่อเด่นชัยนะครับผมเด่นชัยก็ตกมันก่อนบ่แม่นพี่เลศจับสายพิษสายนี่เป็นก๊อกนี้เจ้าต้องเอาใส่ถังนี้นี่เอาใส่ถังนี้ไว้บ่ได้โต
ว่าอยู่น่ะคือไหลควายแท้
เดี๋ยวแม่นบ่เครื่องเฮ็ดงานบ่ผมเปิดแล้วไดครับ
อ้าวเปิดเถอะเออมาบ่เออเนาะว่าอยู่ว่า
ก็เปิดได้บ่ให้ใส่แล้วบ่ใส่ได้เนาะ
ก็ว่าอยู่มันคือไหลควายว่ะ
แกยังไม่อยากมาเราก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะอ้ายนะผมใช่นะครับน้องหนานะผมรู้ๆนะครับ
ลงเลยลงอ้าวเอ๊ะนั่นเอา
ผม
เอ๊ะ
นี่นะครับ
ลงแน่ๆเนาะ
น้องอมทองนะครับอมทองอมทองผมเดี๋ยวก็จะผมก็จะขอตัวนะผมจะขอตัวนะครับผมไปพาน้องช้างนะผมอาบน้ำเหมือนกันนะผมเตรียม standby ไว้นะครับผมเพราะว่าลูกค้ามาเนี่ยบางทีมาเนี่ยเรียกเวลาเขาเรียกทีเดียวนะครับผมเรียก 4-5 เชือกเลยนะครับผมเพราะว่าลูกค้าบางทีจะมาเยอะมากนะครับผมอันนี้ก็เป็นพ่อเด่นชัยนะผมเด่นชัยเป็นช้างของเพื่อนผมเองนะครับผมเป็นช้างที่อยู่ด้วยกันมานะครับผมเป็นเพื่อนที่ว่าเรียนสมัยเรียนด้วยกันนะครับผมนี่ก็ตกมันนะผมไม่สามารถทำงานได้นะครับก็ตกมันตั้งแต่วันที่เราไปรับมานะครับผมตกมันแต่วันที่เราไปรับมาตกก่อนหน้านั้นนะครับผมน่าจะตกตั้งแต่ได้ยินข่าวว่าตกตั้งแต่ปีใหม่นะผมตกตั้งแต่ปีใหม่แล้วก็ไม่ได้ทำงานมานะครับแต่ยังดีที่ว่าสามารถเอาขึ้นรถมาได้นะครับขึ้นรถมาได้นี่ก็จะเป็นบ้านพี่ควานนเรศนะครับผมบ้านนี้นะครับผมบ้านเขาก็โล่งๆนะครับผมไม่มีอะไรเลยนะครับผมบ้านพี่ควานนเรศนะครับผมส่วนทางนี้ก็จะเป็นบ้านของผมเองนะครับผมนี่นะครับบ้านของผมเองไหนไหนแม่ควานนู่นนะครับแม่ควานน้องนานี่แม่ควานนะครับผมน้องนาบนคิดถึงนะครับน้องนา ผมก็บ้านอยู่ตรงนี้นะครับผมสวนน้องช้างก็ มองไปก็เห็นนะครับผมสวนช้างอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ผมน้องช้างของเรานะครับผม แล้วผมเดี๋ยวยังไงนะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวจะพาน้องออมทองไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับผมเตรียมพร้อมทำงานนะครับ ผม ก็ กราบขอบพระคุณนะผมทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายนะครับผมก็ช่วงนี้อาจจะยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่นะครับผมยังไม่ลงตัวผมก็ยังจับเวลาไม่ถูกนะครับ ผมยังจับเวลาไม่ถูก แบบเหมือนเรายังไม่เคยทำงานแบบสไตล์นี้ครับแบบเหมือนเราต้องตื่นมาแล้วทีนี้ แล้วเราขี่น้องช้างนะครับผมบางทีเราก็ขี่ทั้งวันนะครับผมเพราะว่า ข้างในยังไม่มีหลักมัดนะครับ ผมข้างในยังไม่มีหลักมัดเรายังไม่ได้ทำหลักนะครับ ผม ก็เลยต้องขี่น้องช้างทั้งวัน ก็มีแต่เวลานั่นก็ล็อกคอน้องช้าง เวลาแบบ เหมือนเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเพราะว่าเวลาเราทำงานนะครับ ผมเราก็ต้องเดินไป ที่นู่นนะครับ ผมที่นู่นนะครับ เดินไปก็จะประมาณ ได้สมใจยังนะครับผมได้สมใจแล้วนะครับ น้องนานะครับ ผมเดี๋ยวยังไงนะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ ก็กราบขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายนะครับ ผมที่ยังไม่ลืมกันนะครับผมอาจจะ3 ปีไลฟ์ทีนะครับ <laughs> ก็ สุดท้ายแล้วนะผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผม